ไม่มีดนตรีเลิศ เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับรายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันจันทร์นะครับซึ่ง วันนี้ก็จะมีมุมมองของท่านอดีตอธิบดีกรมพละศึกษา ท่านอาจารย์สุทธิผลสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีคุณได้เลยสวัสดีครับ
อีกอีกท่านหนึ่งก็จะเป็นท่านอดีตผู้เชี่ยวชาญ กรมอาชีวศึกษานะครับอาจารย์จำนงอุไรรัตน์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณได้เลยครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับทุกวันจันทร์เราก็จะมีเรื่องที่พี่น้องติดตามดูติดตามชมต่อเนื่องนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโครงการปฏิรูปประเทศไทยหรือหนึ่งบาท เพื่อการปฏิรูปประเทศไทย ซึ่งจะมีโครงการที่ดำเนินการไปต่อเนื่อง พร้อมๆกับสถานการณ์การเมืองที่กำลังดำเนินไปนะครับทั้งการรณรงค์เลือกตั้งหรือการวางรากฐานพื้นฐานของ ประเทศในแนวคิดสองแนวคิดก็คือแนวคิดหนึ่งเห็นว่า เราน่าจะมีการปฏิรูปโครงสร้าง บ้านเมืองก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง แต่ขณะนี้ ประชาชนเหมือนกับถูกบีบให้ต้องไปเลือกตั้งในขณะที่ความพร้อมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเข้าใจในเรื่องประชาธิปไตยก็ตามหรือความแตกแยกในสังคมก็ตามยังมีมีอยู่มากนะครับ ทำให้ประเด็นในการที่จะต้องดำเนินการติดตามขณะนี้ ต้องทำในหลายๆเงื่อนไขหลายๆประเด็น ประเด็นที่มีการรณรงค์กันต่อเนื่องก็คือเรื่องของการ รณรงค์ว่าทำยังไงเราจะหยุดการเลือกตั้งไว้ก่อนเพื่อตั้งหลัก ปฏิรูปหรืออภิวัตน์ อันที่สองก็คือ ถ้าเกิดยังต้องไปเลือกตั้งเราจะทำยังไงจะเลือกเบอร์หรือไม่เลือกเบอร์ หรืออันที่สามโครงการที่ต้องดำเนินการต่อไปในระหว่างนี้ ถ้าเราจะนั่งรอกระบวนการก็อาจจะเสียเสียเวลาเปล่านะครับ ช่วงนี้ก็มีที่ท่านได้ตามไปเมื่อเมื่อวันจันทร์ที่แล้วก็คือ คณะหนึ่งบาทเพื่อการปฏิรูปก็ได้ไปที่ คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ ไปแล้วผลเป็นยังไงอยากเรียนถามท่านอาจารย์สุทธิว่า ไปถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งในวันนั้นเนี่ย ใครมารับหนังสือท่านแล้วผลมันเป็นยังไงครับ
ใน อาทิตย์ก่อนนู้นเนี่ยเมื่อวัน เมื่อวันที่เจ็ดมิถุนาเนี่ยนะ
ครับ
พวกเรา ในนามของโครงการปฏิรูปประเทศไทยเนี่ยเราก็ไปยื่นหนังสือ นะยื่นหนังสือ ชวนให้กกตเนี่ยบอกว่ามาช่วยกันปฏิรูปประเทศไทยเถอะ ถ้าจะเลือกตั้งไปเหมือนเดิมเนี่ยมันก็คงแก้ไขบ้านเมืองไม่ได้นะคือเราไม่ได้ไป ต่อว่าหรือไป ทำอะไรให้เสียหายกับกกต
ซึ่งซึ่งหนังสือไม่ได้มีการร้องเรียนอะไรใช่ไหมครับ
ก็ไม่ได้ร้องเรียนเพียงแต่บอกว่าบ้านเมืองเราเนี่ยมันอยู่ในวิกฤต
เพียงครับ
นะปัญหาบ้านเมืองเราเนี่ยมันไม่ใช่แก้ด้วยการเลือกตั้งก็ให้เหตุให้ผลนะเพราะว่าท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะ
ครับ
เป็นผู้พิพากษาถึงสี่ท่านเป็นอดีตอัยการ อาวุโสเนี่ยอีกหนึ่งท่านถูกไหมฮะเพราะว่าครั้งที่แล้วท่านก็จัดการเลือกตั้งมาผลก็บ้านเมืองเราก็ไปไม่ได้
ครับ
และคราวนี้อีกเหมือนกันท่านก็จะจัดแบบแนวเดิมอีกแล้วคราวนี้รุนแรงนะฮะมีทั้งการยิงกันฆ่ากันมีทั้งอะไรสารพัดจะไปหาจะไปหาเสียงก็ถูกขว้างปากันอะไรกันแม้แต่ตัวนายกเองก็เหมือนกันผมว่ามันไม่ใช่ประชาธิปไตยเราก็เลยไปยื่นหนังสือ
ครับ
บอกว่าบ้านเมืองของเราเนี่ยนักการเมืองก็ไม่มีจริยธรรมนะมีการซื้อขายเสียงกันเข้ามาแล้วก็มาคอร์รัปชันนะทำให้บ้านเมืองเสียหายมีอีกหลายๆเรื่องนะฮะเราก็ไปแจ้ง ไว้แล้วเราก็รอฟังผลนะแล้วเราก็จะตามอีกนะอันนี้ก็กิจกรรมที่หนึ่งที่ทำไปนะฮะ
ครับ
กิจกรรมที่สองก็เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาวันที่สิบหกเนี่ย
ครับ
เราก็มีหนังสือ เราก็ไปยื่นถวายฎีกาต่อจอมทัพไทย นะก็มีจำนวนรายชื่อผู้ลงนามไปก็ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ คน
ครับ
นะก็ในฐานะที่ จอมทัพไทยเนี่ยก็ พูดง่ายๆว่าเป็นผู้ที่ดูแลกองทัพสูงสุดนะ เราพูดในเรื่องของการสายบังคับบัญชาเนี่ยท่านท่านเป็นจอมทัพไทยก็อยากจะให้ทางจอมทัพไทยเนี่ยในฐานะที่ท่าน ดูแลกองทัพด้วยเนี่ยนะหมายความว่าเราก็เห็นว่าบ้านเมืองมันแย่นะจริยธรรมของนักการเมืองบ้านเมืองแย่อะไรต่างๆนานาเนี่ยก็อยากให้กองทัพเนี่ยดำเนินงานตามรัฐธรรมนูญ มีการเสียดินแดนมีอะไรต่างๆเนี่ยกองทัพก็นิ่งเฉยเพราะนั้นบทบาทของกองทัพเนี่ยในเมื่อจอมทัพไทยเนี่ยกับกองทัพเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะเราก็ขอพึ่งพระบรมเดชานุภาพบารมีของจอมทัพไทย
ครับ ครับ
นะว่า จะให้กองทัพไทยเนี่ยได้ทำงานไม่ใช่ให้กองทัพไทยไปตามก้นนักการเมือง แต่ต้องฟังจอมทัพไทยว่าจะให้แนวทางอย่างไรเพื่อให้รักษาบ้านนี้เมืองนี้และเอาประเทศไทยออกจากวิกฤตนี่เราก็ไปยื่นแล้ว
คณะพี่น้องประชาชนในโครงการหนึ่งบาทเพื่อการปฏิรูปที่ ท่านอธิบดีเป็นเป็นผู้ประสานงาน
เป็นผู้ประสานงานให้
โดยโดยโดยความเห็นท่านก็คือมีความเห็นว่า ประชาชนเนี่ยเห็นว่ากองทัพ ไม่ดำเนินการในการปกป้องทั้งทั้งที่มีหน้าที่
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อกองทัพไม่ดำเนินการตามที่มีหน้าที่
ก็ต้องไปบอก
ก็เลยต้องไปบอกกับจอมทัพไทย
ก็ต้องบอกก็ต้องบอกผู้ใหญ่ไง
ครับ
แล้วพระองค์ท่านเป็นผู้ใหญ่สูงสุดเป็นจอมทัพก็ต้องไปบอกจอมทัพเพราะว่าไปบอกนายกท่านก็ไม่ทำถูกไหม
ครับ ครับ
เขาออกมาให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู ท่านก็ไม่ทำถูกไหม
แล้วไปบอกกองทัพทำไหมครับ
กองทัพนี่กำลังจะไปยื่นอีกในฐานะว่าท่านจะต้องทำอะไรบ้าง
ครับ
หนึ่งต้องปกป้องจอมทัพไทยไม่ให้ใครมาหมิ่นมาจาบจ้วงมาอะไร
ครับ
นะซึ่งพรุ่งนี้เราก็ไปทำหน้าที่อีกเหมือนกันกิจกรรมโครงการหนึ่งบาทปฏิรูปประเทศไทยเนี่ยพรุ่งนี้ก็จะมีคณะพลเมืองไทยรักชาติเนี่ยพรุ่งนี้สิบ
ครับ
สิบโมงเช้า สิบนาฬิกาเนี่ย
ครับ
ทุกคนก็จะไปพร้อมกันที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเราได้ประสานงานกับทางตำรวจแล้วว่ามันมีกลุ่มบุคคลนะเป็นนักเขียนรวมกับผู้สนับสนุนเนี่ยสามร้อยกว่าคน
ครับ
ออกมาขอให้ยกเลิก ไอ้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองไอ้กฎหมายอาญานะฮะกฎหมายหมิ่นหมิ่นพระมหากษัตริย์อ่ะ
ครับ
จะให้ยกเลิกเราก็บอกเอ๊ะจะยกเลิกได้ยังไงขนาดกฎหมายหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดายังมีอยู่เลย
ครับ
กฎหมายอาญาเพราะฉะนั้นเราไม่เห็นด้วยเราก็ไปคัดค้านให้มีคงไว้
ครับ
แล้วเราก็ไปเป็นเจ้าทุกข์กล่าวหาบุคคลเหล่านั้นว่าเขาเนี่ยมีแนวทางที่จะล้มล้างสถาบันเขาทำเป็นกระบวนการไง
ครับ
ก็จะไปกล่าวหาพวกนี้เพื่อให้ ตำรวจเนี่ยเป็นผู้รักษากฎหมายเนี่ยได้ดำเนินการ เรียกว่าตามกฎหมายอาญา นะเพราะว่าเขาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะล้มล้างสถาบันผมก็เอาผังที่สอชว่ามีผังผู้ล้มล้างสถาบันมีใครบ้างมันชื่อมันไปซ้ำกับไอ้พวกที่ร้องเรียนไง
อ๋อ
มันชื่อมันซ้ำกันผมก็ไปตรวจสอบใช่ไหม
ครับ
ผมก็เลย มีประชาชนคณะพลเมืองไทยรักชาติเนี่ยก็เห็นพ้องต้องกันว่าเอ๊ะเราจะไปนั่งเฉยๆได้ไง ในในหลวงพระองค์ท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะคือท่านไม่ลงมาที่จะมาตอบโต้ใครทั้งสิ้น
คือคือตัวท่านเองเนี่ยท่านมี พระเมตตาธิคุณพระกรุณาธิคุณอยู่แล้ว
ถูกต้อง
ท่านก็ไม่ไม่มีประสงค์ว่าจะต้องไปเอาเรื่องเอาราวกับใคร
ถูกต้อง
แต่ว่าท่านก็อยู่ในฐานะที่คนไทยทุกคนต้องปกป้องท่าน
แน่นอน
โดยมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นการปกป้องท่าน
ถูกต้อง
แต่ขณะที่มีคนจำนวนหนึ่งเนี่ยอยู่ดีๆก็ไปขอให้แก้มาตราหนึ่งถึงสอง
ไม่ใช่ขอแก้ฮะตอนแรกให้ยกเลิกเลย
ครับอืม
และเพิ่งมาแก้ในเว็บว่าเป็นแก้ไขซึ่งเราก็ถ่ายไว้หมด
อ๋ออันนี้อาจารย์ก็เลยมองเห็นว่าไอ้ตรงนี้เจตนาเนี่ยมันค่อนข้างเห็นชัดแล้วว่า
ชัดชัดเจนเลยมันเป็นกระบวนการไง
ครับ
มันจะเป็นกระบวนการมาเรื่อยที่จับจ้วงมีทั้งเว็บไซต์มีทั้งอะไรเนี่ยไล่นักเขียนพวกนี้ก็ออกมาที่จริงแล้วไอ้นักเขียนมันก็ทำมาหากินเขียนอะไรก็เขียนไปถูกไหม
ครับ
นะก็ก้มหน้าก้มตาเขียนไปสิแล้วคุณจะไปเงยหน้ามองฟ้าแล้วไปกล่าวหาฟ้าเป็นเรื่องอะไร
ครับ
ใช่ไหมตัวเองก็มีหน้าที่เป็นพลเมืองไทยทำหน้าที่ของตัวเองใช่ไหมหน้าที่เสียภาษีอะไรแล้วพระองค์ท่านไปทำอะไรให้ให้และให้พวกเจ้าทั้งหลายพระองค์ท่านได้ทำคุณประโยชน์มากมายมหาศาล
ครับ ทีนี้ไปยื่นไปยื่นที่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นะ พรุ่งนี้จะไปยื่นที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติประสานงาน
วัตถุประสงค์วัตถุประสงค์ของโครงการไปยื่น
ก็หนึ่งเราก็ขอเราก็ยืนยันในฐานะเราเป็นประสงค์นิกรเนี่ยจะต้องมีกฎหมายตัวนี้
ครับ ครับ
กฎหมายที่ว่าไม่ให้ผู้หนึ่งผู้ใดไปหมิ่น
ครับ
นะ ทั้งพระองค์ท่านรัชรัชทายาทหรืออะไรที่เขาเขียนไว้เรียบร้อยก็จะมีหมดเลยนะฮะ
องค์พระประมุข ครับครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ไปยืนยันว่าไอ้นี่มันยังเป็นประโยชน์
หนึ่งประชาชนเห็นว่าควรจะคงไว้ครับ
ต้องคงเอาไว้นะ
สอง
อันที่สองเราก็กล่าวหาคนเหล่านี้ จับจ้วงแล้วก็จะล้มล้างสถาบัน
อ่าโดยมีโดยมีข้อมูลเดิม
มีข้อมูลถ่ายไปให้เรียบร้อยแล้ว
มีข้อมูลเดิมหนึ่งชุดแล้วก็มีข้อมูลจากผังที่สอชเคยแถลง
หนึ่งชุด อ่า ครับ
อีกหนึ่งชุดเพื่อให้ตำรวจได้ใช้
อีกหนึ่งชุด ใช่
วินิจฉัยอ่า
แล้วตำรวจก็ง่ายขึ้นเพราะรายชื่อมีหมดเราค้นมาให้เลย
ครับเรียบร้อย
มีชื่อใครบ้างใครบ้างนะแล้วก็เจตนาพฤติกรรมที่ออกมาเนี่ยมันชัดเจนออกมาเป็นตัวหนังสือออกมาเป็นอะไรในเว็บในอะไร
แล้วแล้ว แล้วแล้วเชื่อมโยงไปถึงอาจารย์ใจที่อยู่หนีอยู่อังกฤษด้วยไหมครับ
ก็นั่นแหละอยู่ในทีมกันนั่นแหละมันจะรวมกันมันตีกันมันเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นกระบวนท่า
ครับ ครับ
จัดมาไอ้นี่ชุดนี้ทำไอ้นี่ชุดนี้ทำไอ้นี่ชุดนี้ทำไอ้นี่เหมือนกับทำเป็นจิ๊กซอว์ไงทำเป็นจิ๊กซอว์แล้วก็ที่จริงแล้วก็คือจะล้มนั่นแหละ
ครับ ครับ
นะก็มันจะมีทั้งพรรคทั้งอะไรที่มันจะล้มเจ้าเห็นไหมไอ้พวกที่ออกมาหมิ่นยังติดอยู่ในคุกอยู่ก็มี
ครับ
ที่ถูกจองจำใช่ไหมที่เป็นปาร์ตี้ลิสต์
หนีไปก็มี
อ่าหนีไปก็มีที่เป็นปาร์ตี้ลิสต์เบอร์เบอร์ต้นต้นเบอร์แปดเบอร์เก้าอะไรพวกนี้ยังอยู่กันใช่ไหม
ครับ ครับ
ก็ชัดเจนอยู่แล้วอ่ะผมเรียกไอ้พรรคนี้ไอ้พรรคที่มันจะล้มเจ้าพรรคเผาเมืองพรรคล้มเจ้านะซึ่งผมเองผมก็จะมองดูว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยไอ้การเลือกตั้งเนี่ยมันจะแก้ปัญหาได้อย่างไร
ครับ
ซึ่งเรามองแล้วเรามันแก้ปัญหาไม่ได้เพราะ
ก็หมายความว่าโดยโครงการนี้อาจารย์มองว่า ใครจะเลือกตั้งก็เลือกไป
อ่า
ใครจะทำหน้าที่ตรงไหนก็ทำแต่ว่าโครงการในฐานะประชาชนก็ทำไปด้วย
ก็ทำ ครับคือโครงการในปฏิรูปประเทศไทยไม่ใช่ว่าเออมีกิจกรรมแค่นี้แล้วหยุดไม่ใช่เราก็จะทำต่อเนื่องไป
ครับ
จุดมุ่งหมายนะจุดมุ่งหมายของโครงการนี้ก็คือเราต้องการให้ประเทศไทยเนี่ยอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขนะเป็นระบอบประชาธิปไตยที่เรียกว่ามีพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุขถูกไหมฮะ
ครับ
นี่คือจุดสุดท้ายเลยยั่งยืนไปถึงไหนเมื่อไหร่เกิดแล้วตายตายแล้วเกิดก็ต้องมีอย่างนี้
โอ้อันอันนี้ถ้าอาจารย์ทำสำเร็จเนี่ยโครงการนี้เป็นโครงการที่ผมว่าเปลี่ยนวัฒนธรรมความเป็นคนดีของคนไทยเลยนะครับ
ของคือเราต้องให้จิตวิญญาณไง
เออใช่ไหมครับ ครับ
ให้ปัญญากับจิตวิญญาณไง
ครับ
อ่าคุณได้เลิกเราให้เราให้ปัญญากับจิต
ไม่ใช่ให้แค่ความรู้ไม่ใช่อ่า
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ให้ปัญญากับจิตวิญญาณกับประชาชนในชาติว่า มันเป็นธุระของเรานะ ไม่ใช่ว่าเออเราไม่สนใจหากินหาอยู่กินข้าวเข้าไปแล้วก็วันหนึ่งก็ตายไปจากโลกนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรให้กับแผ่นดินเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยเรามีจุดสุดท้ายว่าเราอยากเห็นประเทศไทยเป็นยังไง
แสดงว่าในความหมายคนดีของท่านอธิบดีเนี่ย วันนี้เปลี่ยนไปจากเดิมแล้วใช่ไหมครับดีต้องอยู่เฉยๆนี่ไม่ใช่ละ
อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่
ดีดีต้องเป็นกลางนี่ก็ไม่ใช่
ก็ไม่ใช่ฮะมันจะต้องมีบทบาทคือเรามีจุดมุ่งหมายเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมีวัตถุประสงค์
<laughs> ครับ
วัตถุประสงค์เราก็ต้องแก้ไขปัญหาประเทศเอาประเทศไทยออกจากวิกฤต
ครับ
ต้องให้ประชาชนเนี่ยมีแนวคิดว่าพร้อมๆกันว่าเออเราจะเอาประเทศไทยออกจากวิกฤต
คือคือมีมีเรื่องน่าทึ่งอันหนึ่งที่ท่านอธิบดีไปทำเรื่อง ตอนยื่นเรื่องที่กกตเนี่ยอันนี้ก็มีการพูดกันว่าปกติแล้วต้องไปด้วยท่าทีที่เป็นโอ้โหถมึนถึงเข้าไปเอาเรื่องเอาราว
ครับ อ๋อไม่ไม่ไม่
นี่กลับกลายไปว่าไปยื่นเหมือนกับคุยกันเถอะ
ก็เราเขาเขาเป็นผู้ใหญ่อ่ะ
ว่าว่าก็เอออย่างเงี้ยเออครับ
เขาเป็นผู้ใหญ่อ่ะแล้วเราจะไปด่าว่าเขาผมว่าผมว่าระดับคนระดับขนาดนี้เนี่ยผมว่าเขาไม่ได้เป็นโจรเป็นอะไรเขาไม่ได้มีความชั่วความเลวอะไรเพราะว่าผมให้ความเป็นธรรมกับกกตห้าคนนั่งอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ ครับ
แต่เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยมันเป็นอกตจังหวัดถูกไหมฮะ
ครับ
องคาพยพตั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะท่านอาจารย์จำนงแล้วห้าคนเนี่ย เขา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 จะคุมไหวได้ยังไงส่งมายังไงเขาก็ต้องเซ็นเซ็นไปเซ็นมามันจะติดคุกก็สิ
อืมอ่าอันอันนี้ก็เป็นห่วงเราก็เป็นห่วง
นี่นี่คือเรามอง เรามองอย่างเป็นธรรมไงว่าเออเราเราก็บอกเขาดีๆว่าเอ๊ะ
ครับ
ทำทำยังไงเหมือนคราวก่อนเนี่ยพลเอกจารุพัฒน์น่ะ
ครับ
ไม่งั้นแกก็ติดคุกนะ
เอออันอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดี
นั่นก็เพื่อนกันเรียนวปอด้วยกัน
เออครับ
เนี่ยเราก็คุยบอกเอ๊ะอยู่ไปทำไมอ่ะอยู่แล้วมันติดคุกจะอยู่ไปทำไมด้วยความเจตนาดีท่านก็ลาออกไป
ครับ
ท่านก็ไม่ติดคุก
ครับ
อีกสี่คนนั้นติดคุกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าตอน นี้ต้องถามท่านอาจารย์จำนงว่าแล้วกรณีที่อย่างท่านอาจารย์สุทธิได้ไปยื่นเรื่องเนี่ย แล้วพอวันที่สิบหกเนี่ยทางกกตไปที่ ต่างประเทศสี่คนเนี่ย
ครับ
โดยการไปเนี่ยต้องยอมรับว่าผมผมเช็คข่าวให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ เปิดดูหน้าข่าวในทุกๆฉบับเนี่ย ข่าวออกมาไม่ตรงกันเลยเนี่ย
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าสี่ท่านเนี่ยไปทำอะไรเนี่ย
ครับ
คิดว่าเกี่ยวข้องกับหนังสือที่ท่านอาจารย์สุทธิได้ไปไปยื่นกับกกตไหมครับแล้วก็มีวัตถุประสงค์อะไรที่ไปต่างประเทศ
ครับ ครับขอบคุณมากท่านนายเลิกครับแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมคิดว่ากกตต้องมีเล่นในแน่เพราะถ้าถ้าท่านผู้ชมสังเกตหรือคุณนายเลิกพอมีข่าวตอนนั้นกกตมีพรรคเพื่อไทยก็ออก
ครับ
ออกมาออกข่าวบอกว่า ประธานกกตไปพบกับท่านรัฐบุรุษท่านท่านเปรมนะ
อ่าครับ ครับใช่
มีข่าวใช่ไหม
ครับ
มีข่าวแล้วก็ทางคุณอภิชาติเองประธานกกตก็ออกมาแถลงบอกเป็นไม่ไม่เป็นความจริงแล้วก็เงียบไปแต่ก็คุณผมจำชื่อก็ไม่ได้แล้วสสสผู้สมัครสสเพื่อไทยไม่รู้ลง